อ่ะเฮ้ย สวัสดี ผมเองมิกกี้เมาส์ อยากจะดูคลิปของผมไหม เงียบหาพ่อเหรอ
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมที่เข้ามาดูคลิปนี้วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับกับในเกม Genshin Impact วันนี้ก็ตู้กาชาใหม่เข้ามานะครับผมเป็นตู้ของท่าน Raiden Shogun นะครับผมก็วันนี้เราก็จะมาทำการสุ่มกันในงบสายฟรีนะครับไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าก็ ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งผมด้วยล่ะครับผมถ้ากดกันแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับผม ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันนะครับผมก็ วันนี้เราจะสุ่มกันที่บ้านของท่าน Raiden Shogun กันนะครับไม่รู้ว่าจะได้กันหรือเปล่านะก็ มีอัปเดต patch สองจุดหนึ่ง เข้าใหม่ก็ map ก็เพิ่มเข้ามาก็ยังไม่ไปสำรวจเลยนะก็ วันนี้ประเด็นหลักของเราก็คือการมาสุ่มท่าน Raiden Shogun กันนะครับที่บ้านของท่าน Raiden Shogun ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะก็ ก็ต้องเข้าไปดูก่อนนะนะก็ เอ้ย อีกแล้วนี่ไม่มันไม่มีนะอัปเดตทำไมมันมีวะตรงเนี้ย ก็เดี๋ยวผมขอไปหาทางเข้าก่อนแล้วกันรู้สึกว่าแบบเราต้องแบบไปแอบลักลอบเข้าแล้วตอนเนี้ย ตอนนี้ผมก็ได้ทำการแอบเข้ามาที่บ้านของท่าน Raiden Shogun ไม่ใช่บ้านนี่เป็นวังของท่าน Raiden Shogun นะครับผมก็ ที่เราจะไปก็คือที่ที่ท่านเรเดนอยู่นะไม่รู้ว่า แถวนี้มีทหารที่จับได้หรือเปล่าไม่น่าจะมีนะ ก็น่าจะอยู่ข้างบนนี้นะถ้าผมจำไม่ผิดนะก็ เราต้องขึ้นไปสินะเดี๋ยวผมขอตัดเดี๋ยวผมขอตัดขึ้นไปตอนที่ขึ้นไปเสร็จเลยแล้วกัน โอเคเอาละครับก็ผมได้ทำการขึ้นมาถึงที่ที่ท่านเล่นอยู่แล้วนะครับผมก็ น่าจะตรงนี้แหละมั้ง ก็ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะก็ ตรงนี้แหละที่จะสุ่มสูตรของเราก็คือการที่แบบต้องให้ช่องทีมบ้างช่องหนึ่งแบบเหมือนแบบเป็นการต้อนรับท่าน Raiden Shogun นะนะ ก็สูตรก็มีอะไรมากแล้วก็มีแค่นี้แหละ ก็คือ ผมแบบพูดหมเอาเองนี่แหละว่ามันแบบน่าจะได้มั้งก็ เราก็มาแลกลูกแก้วกันก่อนเลยนะก็น่าจะแลกได้ประมาณเท่าไหร่ไม่รู้ก็ได้ทั้งหมดสามสิบลูกรวมอันเก่าก็เป็นสามสิบหกลูกพอดีนะก็ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าครับ ก็น่าจะได้เลยมั้ง โอเคนะครับผมก็ก่อนที่เราจะไปสุ่มกันเราก็ต้อง มีอะไรสักนิดหนึ่งก่อนใช่ไหมหรือว่าจะใส่ดีหรือว่าจะตัดใส่โอเคเดี๋ยวตัดใส่ไปให้ก็แล้วกันนะ ก็เผื่อเผื่อเผื่อได้นะก็ต้องตัดใส่ไปก่อน โอเคแบบเราตัดใส่เสร็จปุ๊บเราก็ มาสุ่มกันเลยนะ โอเคแบบผมก็จะจัดไปก่อนลูกแรก ลุ้นว่าจะได้หรือเปล่าออกหรือไม่สีม่วงไม่ได้น่าจะตอนแรกๆมันก็ไม่น่าจะได้กันนะนะก็ น่าจะไปออกกันช่วงท้ายๆซะมากกว่าเพราะว่ามันก็ผมก็สุ่มไปมันก็ไม่รู้ว่าจะหลุดเลทหรือเปล่าถ้าหลุดเลทนี่ก็ อะไรแหละก็คงต้องหาตังค์ในกระเป๋าเพิ่มแล้วก็จัดไปอีก ก็คงได้แหละ คงได้แหละเนาะ สีฟ้าคงได้แหละก็ รอบนี้ขอสิบเม็ดไปเลย ไม่รู้ว่า มันจะออกตอนไหนก็น่าจะออกในเร็วนี้ก็คงแบบคงไม่ต้องทำอะไรให้มันยุ่งยากลำบากนะว่า คลิปนี้เราบอกว่างบสายฟรีก็น่าจะคุ้มอยู่แหละก็ไม่รู้ว่าจะคุ้มหรือเปล่า ก็ เอามาก็มีแต่ของแบบเกลือเกลืออะไรแหละ ก็ต้องจัดว่าเกลือก็เฮ้ย โอ้นึกว่าอะไรเลยบ้าเปล่าเมื่อกี้ได้อุโจสระมาก็ นี่เอาเอาตัวนี้แบบมาเป็นตัวแทนของไรเดนก่อนก็ได้นะเนี่ย โอเคครับเราต้องเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกก่อนว่าเราเคยสุ่มได้นะอะไรประมาณนี้ ก็เมื่อกี้ได้สาระมา ก็จัดไปอีกเลยสิบเม็ด ต้องออกบ้างแหละสีม่วงแยะ สาระอีกหรือเปล่าถ้าเอาสาระอีกก็เอาไปอัพเป็นถ้าได้มาเป็นซีหนึ่งอีกก็ได้เลยโอ้ได้ดาบมาก็ไม่เป็นไร ก็ต่อไปเลยเฮ้ยได้น้องอันนี้มาชื่ออะไรวะลืมจำไม่ได้ เฮ้ย โอ้ ออกติดกันอย่างนี้เลยเหรอ แบบไม่เว้นไม่เว้นให้คนอื่นมาเลยแบบออกติดกันอย่างนี้ โหเมื่อกี้แบบมันออกติดกันแบบนี้แบบแบบกะไม่ให้คนอื่นออกด้วยประมาณนั้นอะ โอเคก็ เอาไปอัพเป็นน่าจะขึ้น จากตัวเดิมนี้น่าจะเป็นตอนนี้น่าจะ ซี สามละ เหมือนรู้สึกว่าลางสังหรณ์มันไม่ค่อยดีนะต้องเหมือนต้องต้องต้องเปลี่ยนที่อ่ะต้องเปลี่ยนที่สุ่ม ก็มาครับผมก็เปลี่ยนที่กันก็เอาซาระมาด้วย ก็ตรงนี้ก็เป็นที่ที่แบบว่าน่าจะตอนนั้นเคยเอามาสุ่มอายากะและอายากะออกตรงนี้ก็ นี่แหละก็น่าจะได้แหละวิววิวสวยดีต้องไรเดนต้องออกตรงนี้เท่านั้นต้องตรงนี้เท่านั้น เนี่ยเอาซาระมาด้วยต้องได้ต้องได้ไรเดนแน่นอนแบบไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วก็ไปสุ่มกันเลย โอเคครับตัดมาที่ตู้สุ่มทีนึงครับกดไปก่อนครับผมทีแรกขอเบาๆเบาๆเบาๆก่อนสีม่วงออกมา ได้อะไร โอ้โหโคตรแหลก ได้เลเซอร์ได้เลเซอร์เป็น ซี หนึ่งพอดี ก็ จัดไปอีกหนึ่งเม็ดขอหนึ่งเม็ดก่อน สีฟ้าไม่ได้ ไม่ได้อะไรเลยรู้สึกว่าเหมือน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 ท่านเรเดนจะไม่อยากออกให้เรานะต้อง ขอแบบอ้อนวอนแบบท่านเรเดนออกให้หน่อยอย่างนี้หรือเปล่า ท่านเรเดนถ้าท่านออกมานะผมแบบจะ ถวายของอาหารให้ท่านที่ท่านชอบกินทุกวันเลยนะ ถ้าท่านออกให้ผมนะ เหมือนท่านเรเดนจะไม่ยอมออกให้เรานะเนี่ยนะ เดี๋ยวขอแลก อันนี้ก่อน ได้สองเม็ด เหมือนเหมือนเหมือนท่านเรเดนจะไม่ยอมออกให้นะก็ ไปจัดไปอีกหนึ่งเม็ดก่อน ไม่ได้อะไรเลย ที่ไม่ออกจริงจังเนี่ยสุ่มไปเยอะแล้วเนี่ย จริงมันควรออกแล้ว จำได้ว่าครั้งก่อนก็สุ่มไปประมาณสามสิบกว่าครั้งนะสี่สิบครั้งอ่ะมันก็ มันก็น่าจะได้แล้วบางสุ่มประมาณเนี้ย แต่มันยังจะไม่ออกเลยเหมือนที่จะไม่ดีนะตรงเนี้ยเหมือนเหมือนเราต้องเปลี่ยนที่กันแล้วแหละจังหวะเนี้ยต้องต้องเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอเปลี่ยนที่สุ่มแป๊บนึง โอเคฮะก็เราก็ได้ทำการเปลี่ยนที่สุ่มมาเป็นตรงนี้นะก็ จัดไปเลย กดเข้าตัวมาสิบทีปุ๊บ ได้หรือเปล่าสีทองทองโอ้โหม่วงเฮ้ย ไม่ได้จริงจัง เฮ้ยไม่ได้จริงนะเนี่ยไม่ออกเลยเนี่ยไม่เห็นแบบวิแววของท่านเลยเด่น โอ้โห เครื่องก็แหลก เฮ้ยไปแล้ว ได้ตัวเด็กตัวแบบรู้สึกว่าได้แต่ตัวเก่าๆซ้ำๆเดิมๆท่านเลยเด่นเหมือนจะไม่ออกให้เราอะนะ โอ้โหแบบไม่ได้จริงจัง ไม่ออกเลยเนี่ย ต้องหาตังค์ในกระเป๋าเพิ่มแล้วสินะ โอเคนะครับตัดมาอีกทีหนึ่งไปทำ quest มา ก็ไปไล่เปิด map เปิด teleport มาเปิดกล่องจัดไปหนึ่งทีพอแบบ หมดแล้วเนี่ยถ้าถ้าไม่ได้ก็ต้องต้องเติมอย่างเดียวละมากเนี่ยไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวผมกลับมาอีกรอบนึง โอเคนะครับตัดมาอีกทีหนึ่งไปเปิดไล่เปิด map ตรงนี้มาอีกทำ quest ลับ quest ทำ quest หลักโอ้โห ก็มามาสุ่มกัน ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าถ้าไม่ได้ก็ต้อง ต้องเติมจริงๆเลยเนี่ยไม่อยากเติมนะแบบต้องบอกก็บอกอยู่ว่างบสายฟรีมันต้องได้สิ ถ้าไม่ได้ก็มีแต่ทางเลือกเดียวแล้วแหละ โอ้โห ไม่ได้ไม่ออก เดี๋ยวต้องไปหานั่งทำ quest หลักเพิ่มแล้วเนี่ยโอ้โหไปเปิด map ต้องทำต้องไปทำ quest อะเดี๋ยวรอบรอบนี้กลับมาต้องได้ ก็ตัดมาทีนี้ไม่ได้มาสุ่มละมานั่งเล่น quest ของไรเดนดีกว่า quest ตำนาน เดี๋ยวก็จริงๆก็กดไปบ้างนั่นแหละ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าก็ คงได้แหละถ้าไม่ได้จริงๆก็คงแบบต้อง ควักตังค์ในกระเป๋าออกมาก็จะดู ถือว่าสวยแล้วก็แรงอยู่นะโอ้ยถ้าชักดาบออกมาจะได้โอ้โหสามหมื่น แรงไปไหนครับเจ๊ ละในที่สุด โอ้โหสิ่งไม่คาดคิดมันก็ได้เกิดขึ้นครับท่านผู้ชมโอ้โห คืออยู่ดีๆใช่ไหมตอนนั้นกำลังอันนั้นอยู่แล้วอยู่ดีมันก็ออกมาได้ยังไงไม่รู้กำลังเก็บเพชรฟาร์มเพชรอยู่ดี ไรเดนก็โผล่มานะก็ไม่ได้ ทันแบบจะตั้งตัวเลยกดเล่นไปแล้วคือแบบไรเดนก็ออกมาทีเนี้ย
何か用です。
ก็สิ่งไม่คาดคิดมันก็ได้เกิดขึ้นกับผม ท่านไรเดนได้มาเข้าร่วมทีมกับเราแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาทำคลิป ไรเดนฉบับสายฟรีฟรีทุกอย่างอาวุธก็ฟรีอาวุธสี่ดาวอะไรประมาณเนี้ย โอเคนะครับผมก็คลิปนี้คงไม่มีอะไรแล้วแหละก็ นะฮะก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยละกันนะครับผมก็ ไปสำรวจแบบมาก็บอสตัวใหม่มันก็ไม่ได้บินได้อย่างที่คิดนะก็ใช้ตัว ที่เป็นดาบตีก็ได้ไม่ต้องใช้ตัวธนูก็ ถือว่าก็เยี่ยมเลยนะก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เจอกันใหม่แล้วกันนะครับผมก็ฝากติดตามผลงานใน TikTok ด้วยนะครับเดี๋ยวแปะ ช่องไว้ให้นะครับผมก็ ครับผมเอาไว้เจอกันใหม่นะครับก็ บ๊ายบายครับ さよなら。